สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกุหลาบต้นละ 39 บาทนะคะ ต้นแรกนะคะเป็นน้องมิยาบินะคะ สีขาวนะคะ ข้างในจะออกสีส้มๆหน่อยนะคะ ต้นที่สองนะคะเป็นน้องคิงจอร์จนะคะ สีแดง ดอกขนาดกลางนะคะกลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ค่ะ ขนาดต้นเท่าๆกันหมดเลยนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็ต้นที่3นะคะ น้องเทสนะคะ สีแดง น้องเปิดกล่องมาถึงก็ น้องบานเต็มที่หมดแล้วทุกต้นนะคะ อย่างนี้ก็มาถึงก็ได้ตัดแต่งกันเลยนะคะ แล้วก็ต้นที่4ค่ะ สีแดงเหมือนกันนะคะ เป็นน้องเทสดิชั่นโฮมนะคะ รอบนี้เน้นสีแดงหมดนะคะ มี ปะปนมาบ้างนะคะ ไม่รู้จะเลือกต้นไหนแล้ว แล้วก็ต้นที่5นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าโมนาลิซาค่ะ สีแดงก็จะคล้ายๆกัน กับเทสคิงจอร์จพวกนั้นนะคะ ต้นที่6นี้เป็นสีชมพูค่ะ น้องชื่อว่าน้องบิชอปนะคะ กลิ่นหอมแรงมากค่ะต้นนี้ แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ 6 ต้นนะคะ ต้นละ 39 บาทนะคะ น้องโอเคมากเลยนะคะ แกะออกมาจากกล่องยังสดชื่นอยู่เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ